นะคะที่ เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนะคะวันนี้ที่เชิญท่านมานะคะก็มีหลายประเด็นที่จะแจ้งให้ท่านทราบก็คือเด็กบางท่านบางคนนะคะ มีแนวโน้มที่จะนะคะไม่ผ่าน ก็คือติดศูนย์หรือติดรอก็คือคะแนนเก็บน้อยเนื่องมาจากเนื่องจากว่าไม่ส่งงานตามกำหนดแล้วก็ไม่ติดตามงานนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะโดยเฉพาะเด็กมสามกับมหกตอนนี้มหกนะคะเขาเอ่อบางบางคนได้ในรอบ portfolio ไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบจากนักเรียนสี่ร้อยกว่าคนนะคะนักเรียนก็เข้าใจว่าไม่มาโรงเรียนได้แต่ไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องมีเวลาเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงจะได้รอบพอร์ตไปแล้วนักเรียนต้องจบการศึกษามสามก็เช่นกันค่ะมสามส่วนหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบหกคนก็มีสิทธิ์เรียนต่อที่โรงเรียนเราในระดับมสี่ตามแผนการเรียนต่างๆนะคะซึ่งอีกสามร้อยกว่าคนนะคะที่ยังจะต้องหาที่เรียนแต่ว่านักเรียนก็สามารถสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้นะคะจะมีรอบห้องเรียนพิเศษก็คือตอนนี้ค่ะรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเมื่อเช้าก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ แผนการเรียนก็จะมี Gifted ไอ ซี ไอ แล้วก็ ไอ ที พี ซึ่งนักเรียนที่พลาดจากการมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนต่อมสี่ในรอบแรกก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะคะสอบตามปกติส่วน อีกรอบหนึ่งก็คือความสามารถพิเศษนะคะรับ ยี่สิบสอง คนก็เป็นดนตรีกีฬาศิลปะนะคะแล้วรอบสุดท้ายก็คือรอบรับสมัครนักเรียนห้องเรียนปกติวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนานะคะนักเรียนมีโอกาสถึงสามรอบเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนน้องๆที่อยู่ในห้องนี้บางคนอาจจะมีสิทธิ์เรียนในชั้นมสี่แต่ว่าถ้าติดศูนย์ติดรอก็ไม่จบก็ไม่สามารถเรียนได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็โรงเรียนก็เกรงใจท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่จะต้องสละเวลาของท่านมาร่วมหาแนวทางในการแก้ไขเพราะว่าไม่ว่าจะติดศูนย์รมผมสถ้าทุกคนมีความรับผิดชอบเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะว่าเวลาเราพูดหน้าเสาธงอะค่ะ หน้าเสาธงของโรงเรียนเราก็จะเตือนตลอด รองวิชาการก็จะเป็นคนเตือนตลอดว่าขณะนี้นักเรียนสามารถไปพบครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำวิชาได้ในการอัพคะแนน นักเรียนสามารถอัพคะแนนได้นะคะ จะบอกอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่านักเรียนก็ไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่โรงเรียนนะคะ แนะนำมันถึงได้เกิดวันนี้ขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องมาหาทางแก้ไข แก้ไขได้ค่ะ แต่รองพัชยาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะคะ มันเสียเวลาค่ะ คุณพ่อแม่ก็เสียเวลา น้องก็จะต้องมานั่งฟังนะคะ คุณครูพูด ซึ่งน้องก็อาจจะไม่ไม่อยากฟัง แต่น้องต้องฟัง เพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านที่อยู่ที่โรงเรียนนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากให้ทุกคนจบการศึกษา คุณครูที่ปรึกษาเนี่ยสอนเสร็จเนี่ยแทนแทนที่จะได้ไปพักผ่อน ก็จะต้องมานั่งรับเรื่องแต่คุณครูเขาก็ยินดี แต่ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ คุณครูประจำวิชาก็เช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนมีหน้าที่ที่จะต้องเดินไปหาคุณครูนะคะ ไม่ใช่ให้คุณครูมาหานักเรียน เดินไปคุณครูคะ หนูได้คะแนนเท่าไหร่คะ หนูสามารถอัพคะแนนได้ คุณครูยินดีทุกคนค่ะนะคะ ลองการันตีได้ คุณครูยินดีทุกคน แต่นักเรียนไม่ไปหาครู เพราะว่าได้เซ็นลงนามที่คุณครูแต่ละรายวิชาเขารวบรวมนักเรียนที่มีคะแนนน้อยบางคนเนี่ย ห้าสิบ คะแนนมี สิบสอง คะแนนเอง มี สิบสอง คะแนนน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้จะมีคะแนนอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังกลางภาคก็คือ สามสิบ คะแนนเป็นคะแนนเก็บหลังกลางภาคและคะแนนสอบปลายภาคนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าลูกๆจะสอบปลายภาควันไหน ลูกๆบอกหรือยัง โรงเรียนส่งแบนเนอร์ไปนานแล้วนะคะ ม.ต้นวันที่ วันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า นะคะ ม.ปลายวันที่ ยี่สิบแปด กับวันที่หนึ่งค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาค เด็กๆต้องอัพคะแนนตัวเองนะคะ ให้นะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณครูที่ปรึกษา วันนี้ครูที่ปรึกษามา ครูประจำวิชามาไหมอ่าคุณครูประจำวิชา อันนี้ส่วนนี้เป็นมหกเป็นครูที่ปรึกษา หนูเป็นครูประจำวิชาใช่ไหมคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วคุณคุณพ่อแม่คุยกับคุณครูเลย แล้วก็สัญญากับรองนะเด็กๆ ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก นะคะ มันเป็นที่ตัวเรา เราต้องมีความรับผิดชอบ ทุกคนถ้ารับผิดชอบเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ลูกๆต้องเรียนหนังสือ ลูกๆต้องจบการศึกษานะ การศึกษาภาคบังคับ ลูกต้องจบ การศึกษาขั้นพื้นฐานลูกก็ไม่จบก็ได้ แต่ว่ามันเสียดายเวลาค่ะที่เรียนมานะคะ ขอให้ลูกๆเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ตั้งใจเรียน คุณครูให้งานอะไรไปก็ทำส่ง ทำส่ง ทำส่ง บรรยากาศอย่างนี้จะไม่มีอีกเลยนะคะ ฝากคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ ช่วยดูพวกเขาสักนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นวัยที่เหมือนกับว่าเอ่อตอนนี้เป็นวัยรุ่นนะคะ บางทีก็อาจจะติดเพื่อน บางทีก็อาจจะอยู่ในเอ่อสังคมที่เอ่ออันนี้เราไม่ได้บูลลี่กันนะคะ เราก็ต้องแยกตัวเฟดตัวออกมาพยายามดูแลเขาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสังคมตอนนี้มันอันตรายมากๆเลย เป็นห่วง โรงเรียนเป็นห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ประสานกับคุณครูประจำรายวิชานะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เด็กๆทุกคนก็ผ่านพ้นไปได้ไปได้ด้วยดีนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อแม่มีคำถามไหมคะ มีอะไรจะถามรองไหมคะ รองยินดีรับฟังทุกเรื่องนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกับคุณครูประจำวิชาได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เสียสละเวลามานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านรองครับ ครับ ก็นะครับตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต